สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ มาอัปเดตความคืบหน้าการเพาะ พันธุ์ต้นไม้แดงนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอามาเพาะใส่กระมังแล้วก็เอามาปัก เอามาชำลงถุงดำนะคะ ตอนนี้เขาก็เจริญเติบโตมีใบ แท้แล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมยังไม่ได้เอา ใส่ในเรือนเพาะชำนะคะ ยังตั้งอยู่ในร่มไม้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ เอาผ้าใบรองพื้นข้างล่างนะคะ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ น้าเล็ก เห็นไหมคะ ต้นแดง โตขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเพาะต่อนะคะ อันนี้ห้าสิบต้นนะคะ ไม่มี ชำรุดเลยสักต้นเดียวนะคะ เพาะเท่าไหร่ได้เท่านั้นหมดเลยนะคะ กลัวอย่างเดียวเนี่ยค่ะ กลัวคนนี้เนี่ย จะมาย่ำหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเพาะต้นแดงกันต่อนะคะ ต้นแดงนี้ได้มาจากช่องคุณกิตินัยสารพีนะคะ เรามาเพาะกันต่อนะคะ เพาะ ที่เพาะไปแล้วนั้นเป็นนั้นว่าได้ผลเกินคาดนะคะ ขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีชำรุดเลยนะคะ ไม่มีเสียหายเลย เราก็จะมา เพาะต่อนะคะ เป็นไม้ที่เพาะง่ายนะคะ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะสำหรับไม้แดงนะคะ ครั้งที่แล้วลองพะลองเพาะในกระมังนะคะ แล้วก็มาชำอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือจะเพาะลงถุงเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ที่เราได้เพาะล่วงหน้าไว้บ้างแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ กำลังเจริญเติบโตนะคะ งอกขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะรู้เลยนะคะว่า เมล็ดพันธุ์นี้มีความสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือ ต้น เหลืองปรียาธรนะคะ เพาะไว้ยี่สิบถุง ขึ้นมาแล้วนะคะ สี่ถุงนะคะ ก็คือได้สี่ต้น ก็เป็นต้องรออีก เล็กน้อยนะคะว่าเม็ดของเขานั้นจะงอกอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ส่วนทางนี้ก็ เป็น ต้นแดงนะคะของช่องคุณกิตินัยสารพีนะคะก็เสร็จสิ้นลงไปนะคะสำหรับการ เพาะต้นแดง ก็มาเพาะเพิ่มเติมให้ได้ครบหนึ่งร้อยต้นนะคะ ก็รอดูของเขานะคะที่เพาะในกระมังก็ประมาณสิบห้าวันนะคะก็สามารถที่เราจะย้ายลงถุงดำได้ ก็เป็นการเสียเวลาสองต่อนะคะถ้าเรามาทำอย่างนี้จะง่ายกว่าและก็สะดวกกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเพาะกล้าไม้ก็ลองทำตามดูได้นะคะหรือจะลองศึกษาจาก ช่องทางอื่นก็ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะปลูกป่าให้ความร่มรื่นนะคะอากาศสดชื่นเป็นของเรานะคะ